โอ้ อร่อย กรอบอะไรอย่างนี้ โอ้ อร่อยครับ อร่อย สุดยอด สวัสดีครับ พบกับผม Chef Long เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมี ขนม มาเสนอทุกท่านนะครับ ขนมของผมเนี่ยจะทอดกรอบเป็นเกลียวๆ ผมก็ไม่แน่ใจว่า <coughs> ไม่แน่ใจว่าทางไทยนี่เขาเรียกอะไร ถ้าเป็นของอันนี้จะสไตล์ทางเหนือของจีนนะครับ เขาเรียกว่าหมาเหวยโซ่ นะเหมือนหางม้าฮะความหมายของคือเหมือนหางม้าแต่ว่า ทอดมากรอบนะครับ อาจจะ เป็นไปได้ไหมเรียกเป็นโรตีกรอบ ไม่แน่ใจนะเมืองไทย เดี๋ยวผมต้องตรวจสอบก่อนว่าเรียกอะไรนะครับเดี๋ยวทุกท่านมองแล้วดูแล้วดูที่ว่า มันเรียกอะไร นะครับ แป้งนะครับ แป้ง ยี่ห้อตาห่านนะฮะ แป้งหมี่นะฮะแป้งหมี่แป้งที่ทำซาลาเปานะครับ ตาห่านก็ได้ บัวแดงก็ได้นะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ มีน้ำนะครับ มีน้ำมัน มีงาขาวงาดำ นะ มีเกลือ มีน้ำตาล มีเบกกิ้งโซดาก็คือผงหมักเนื้อ นะครับ โพโลผงโพโลนะครับ ทำไมต้องสั่งผงหมักเนื้อเพื่อจะให้แป้งมันนุ่ม นะท่านไม่สั่งไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ออกมาจะไม่ ได้อย่างที่เราต้องการ นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยน้ำหนักเนี่ยผมจะให้ไว้ในคลิปนะฮะ ดูให้จบมันก็จะบางทีจะอยู่ตรงกลางมั่งอะไรมั่งนะครับ โอเค เราจะมา เริ่มทำกันเลยนะครับทีนี้เราจะเอา พวกเกลือน้ำตาล ผงหมักเนื้อเนี่ยใส่ลงไปน้ำและน้ำมัน นะฮะทำไมไม่ใส่ในแป้งบางทีมันละลายไม่หมด ไม่เท่ากันเราใส่ในน้ำอ่ะดีที่สุด นะครับผงพะโล้เดี๋ยวเราใส่ลงในแป้งเลยเราคลุกให้เข้ากันอย่างนั้นน่ะได้ นะ อย่างนั้นนะครับแล้วนี้ ใส่ลงไปในแป้ง งาก็เช่นกันนะครับงาก็เช่นกัน เนาะ ใส่ไปเลย ผงหมักเนื้อเราไม่ได้ว่าใส่เยอะนะฮะไม่ได้ใส่เยอะ ไม่ถึง1 กรัม ไม่ถึง1 กรัมก็ประมาณ 0.5 ครึ่งกรัม นะ เพื่อจะทำให้แป้งมันนุ่มเฉยๆ นะครับ ผงพะโล้นี่ช่วยให้ ขนมของเราเนี่ยหอมขึ้น นะแต่ใส่เยอะก็ไม่ดีฮะใส่เยอะมันเวลาทอดแล้วมันจะดำเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ปริมาณที่ผมจะให้ไว้ใน ใกล้ๆรายการสุดท้ายนะฮะ คนให้มันเข้ากันก่อน นะครับแต่แป้งนี้จะแข็ง เราต้องใช้เวลา พักแป้ง สัก3 รอบ นะรอบสักครึ่งชั่วโมงเพราะบางทีแป้งเนี่ยเราใส่น้ำไปเนี่ยเรานวดมันยิ่งนวดยิ่งแข็ง ต้องรอให้พักมันนิดนึงพักแป้งให้มันคลายตัวแล้วค่อยนวดใหม่ มันจะนวดง่าย นะครับแป้งทำอะไรก็แล้วแต่สังเกตได้เลยนะฮะทุกครั้งจะมีการพักแป้งครึ่งชั่วโมงมั่งนะ10 นาทีมั่งก็แล้วแต่ขนมแต่ละอย่างนะครับ เดี๋ยวเราคนให้เข้ากัน นะ คนให้เข้ากัน เดี๋ยวผมก็จะเอาน้ำใส่นะครับเดี๋ยวผมให้หากระมังใหญ่กว่านี้ก่อนครับ นวดแป้งนะครับ หากระมังใหญ่ๆหน่อยอะไรลองก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเลื่อนไปเลื่อนมานะ อันนี้ใส่งาลงไป งานี่ทำให้มันหอม นะหอม เวลากินเนี่ยโอ้เคี้ยวเข้าไปนี่หอมมากเลย นะครับ คนเข้าให้เข้ากันนะฮะ น้ำอย่างที่ผมบอกนะฮะผสมไปเกลือน้ำตาลแล้วก็ ผงหมักเนื้อนะครับ คนกันให้เข้ากัน นะ น้ำมันที่เราเตรียมไว้นะครับใส่เข้าไปเลย นะ ใส่เข้าไปเลย ทีนี้เราก็ใส่นะครับใส่ เนาะ ใส่เข้าไป ค่อยๆใส่นะฮะอย่าใส่ทีเดียว นะครับ นะ เวลาคนแป้งเวลาทำขนมเนี่ยเราจะคนอย่างนี้ให้มันเป็นเกล็ดน้ำแข็ง นะฮะเห็นไหมฮะ คล้ายๆกับเกล็ดน้ำแข็งเนาะ แป้งตัวนี้จะแข็งนะฮะแป้งตัวนี้จะแข็งเพราะว่าเราจะเอาไปทอด ทอดกรอบจนขี้หูเต้นระบำเวลากินอ่ะขี้หูเต้นระบำเลย เคี้ยวตรงนี้ได้ยินถึงปากซอยฮะ <laughs> นะครับ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ นะเดี๋ยวลองดูนะฮะลองดู นะครับ กรอบจริงๆนะไม่ได้กรอบเล่นๆ เราก็ใช้ตรงนี้นะฮะ นวดเนาะ ตรงนี้จะมีแรงกว่านะฮะ เห็นไหมแป้งมันก็จะ แข็ง แต่ไม่เป็นไร รอสักพัก ให้แป้งมัน คลายตัว เรานวดให้มันเข้ากันก่อน อยู่ด้วยกันก่อน ไม่เป็นไรเราให้มันติดกันอย่างเนี้ย นะเราอย่าเพิ่งไปซีเรียสว่ายังไม่เป็นก้อน นะ ปล่อยมันก่อน อีกสัก นะครึ่งชั่วโมงเรามานวดใหม่นะครับครึ่งชั่วโมงเรามานวดใหม่ นะ เอามาดูกัน30 นาทีนะโอ้แป้งมัน นะ มันนิ่มนิ่มกว่าเก่า นะครับ นิ่มกว่าเก่า แล้วเราก็นวดมันหน่อย นวดนี่เรานวดเสร็จแล้วเราแบ่งเป็น4ก้อน นะแบ่งเป็น4ก้อนเท่ากัน นะเราพักอีกครึ่งชั่วโมง นะครับเดี๋ยวพักอีกครึ่งชั่วโมง นะเดี๋ยวเรานวดก่อนเราแบ่งเป็น4ก้อน นะครับ ตอนแรกว่าเปลี่ยนแบ่งเป็น4ก้อนมันใหญ่ไปผมแบ่งเป็น6ก้อนจะได้ทำง่าย นะ เดี๋ยวจะได้ทำง่ายเพราะเราเดี๋ยวนวดอีกแล้วก็ มาทำเป็น บางๆนะเราพักอีกครึ่งชั่วโมง นะครับให้แป้งมันคลายตัว เวลาเราปั่นแป้งเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับ นี่เรามานวดอีกครั้งหนึ่งนะครับนวดนะฮะนวด นะ เรานวดอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เราดูวิธีการนวดแป๊บหนึ่งนะครับ นะเราก็มานวด เป็นชิ้นเนาะ นวดครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วก็เราก็สามารถ ปั่นเป็นแผ่นได้เลยนะฮะ นวด นะครับแป้งมันจะแข็ง แต่ว่าตอนนี้มันก็ไม่แข็งมากแล้วฮะมันแป้งก็เริ่มนิ่ม นะ เราน้ำนวดพับมันกลับมาเนาะพับกลับมา พับกลับมานะครับ นะพับกลับมา แล้วก็เนี่ย นะ อันนี้ก็เหมือนกัน อย่างที่ผมบอกทำไมพวกเกลือน้ำตาลต้องละลายก็อย่างนี้ไงเพราะว่ามันแป้งมันแข็ง กว่าจะนวดให้เข้ากันมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นก็ นะ ผสมกับน้ำให้เรียบร้อย นะ มันก็นิ่มมีระดับหนึ่งแล้ว ทั้งหมดนวดไว้3 ครั้งเนาะ ทีละครึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมง นะครับทิ้งไว้ เราจะได้ขนมที่ กรอบ จนขี้หูเต้นระบำ นะกรอบจนขี้หูเต้นงาพวกนี้อย่าทิ้ง เก็บไว้ นะครับเก็บไว้ นะปิดไว้ อีกครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเคก็ ครบ นะแล้วทีนี้เรา ปั่นให้มันบางบางที่สุด นะ เราทำแบบยาวๆ เราไม่มีเครื่อง นี้รีดให้มันยาวๆ แล้วก็ยิ่งบางยิ่งดีนะครับ ยิ่งบางเราก็ยิ่งกรอบง่ายนะครับ ขนมเราก็ยิ่งกรอบง่ายเราทำเป็นยาวๆนะครับ นะ ค่อยๆ เราทำเป็นสี่เหลี่ยมเนาะพยายามทำให้สี่เหลี่ยมถ้าทำได้นะ ทำไมต้องทำให้สี่เหลี่ยมเดี๋ยว ท่านเห็นแล้วท่านก็จะรู้ว่าอ๋อ นะครับ เอาให้บางเลยนะฮะ บางได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ มันช่วยให้เราเวลาทอดนี่ประหยัดเวลาแล้วก็กรอบ นะครับ แป้งไม่ต้องเยอะ นะเพราะว่ามัน ไม่ติดอยู่แล้ว แป้งแห้งไม่ต้องเยอะ เวลาถ้าเยอะไปเนี่ยเวลาทอดไว้มันจะด้าง กระด้างนะ อันนี้ขนมนี่ทางเหนือของจีนนะครับ ตอนเช้าเขากิน ก็คือกินตลอดแหละ แต่ทางเรานี่กินกับกาแฟอร่อยเลยฮะ เพราะสูตรนี้ก็มาจากเพื่อนทั้งนั้นนะฮะเพื่อนเขาเปิดร้านกาแฟอยู่ที่เมืองจีน เห็นไหมครับบาง นะยิ่งบางกว่านี้ เห็นไหมครับมีงาดำมันก็สวยงามนะครับสวยงาม โอเคฟังพอแล้วนะ ทีนี้เราก็พับครึ่ง เนี่ยเราก็ตัด อะไรที่ไม่เท่ากันออก นะ อันนี้เราไม่ทิ้งนะฮะตัดแล้วเราก็สามารถใช้ต่อได้นะครับ นะ แล้วก็ใส่แป้งนิดนึง ใส่แป้งหน่อยนึง นะ ใส่แป้งหน่อยนึง พับเหมือนเดิมนะครับพับเหมือนเดิม ดูผมตัดนะครับ เราตัด นะเราเอากี่เส้นเอาความใหญ่ขนาดไหน เนาะ ตัด นะ 1 2 3 4 5ผมตัด6ตัด6นะครับ นะเห็นไหมฮะ ทีนี้ เรา ทำให้มันเกลียว นะ นี่ฮะทำให้มันเกลียวนะครับทำให้มันเกลียว นะ ก็คือพับ กลับมา เนาะหัวท้าย พับสองข้างเนาะหมุนออกมาเป็นเกลียวอย่างนี้นะครับ เป็นเกลียวอย่างนี้นะครับ เป็นเกลียวอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราทอดเราจะได้เห็นนะครับ เราทำใหม่อีกทีนะครับ ตัด นะ ไปรอมา เอาตรงนี้สอดตรงกลางมัน ระหว่างกลางนะ ระหว่างกลาง นะครับอันนี้ก็ สอดระหว่างกลาง เห็นไหม เห็นไหมครับ เป็นเกลียว นะฮะ เดี๋ยวผมจะทอดให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวมาทอด เราไม่แน่ใจเราก็เอาเศษมันลงไปก่อนนะ เราทอดเหมือนทอดขนมปกตินะครับ ต้องค่อยๆทอด นะครับค่อยๆทอด พอมันลอยขึ้นมาเราก็จับให้มัน รวมกันนิดนึงอย่าให้มันอ้าออก นะ อย่าให้มันอ้าออกเยอะ นะมันจะไม่ติดกันหรอกฮะแป้งนี้จะไม่ติดกัน แต่จะให้มัน อยู่ร่วมกัน นะครับอยู่ร่วมกัน นะครับ แป้งยิ่งบางยิ่งดีนะครับยิ่งบางยิ่งดีทำได้ยิ่งบางยิ่งดีนะครับนี่ นะไม่ให้มันอ้าออก นะไม่ต้องให้มันอ้าออกเราก็กดมัน นะครับ ไม่ต้องให้อ้าออกเยอะ นะครับ มันก็เป็นเกลียวๆนะฮะเรากลับข้างก่อน นะทีนี้เราก็ปล่อยมันค่อยๆแช่ เปิดไฟเบาๆ ไฟเบานะครับค่อยๆทอดมันครับผม นะ โอเคดูนะครับ เราตัด ครึ่งหนึ่งก่อน นะ แล้วก็ตัดสาม ตัดสามนะครับ นะครับตัดสาม แต่งข้างนอกหน่อย ดึงออก แป้งนิดหน่อยพอไม่ต้องเยอะนะ ตรงกลาง นะระหว่างกลาง หมุน นะครับหมุน ระหว่างกลางหมุนนะครับ ถ้าเราเอาแค่นี้ก็ได้ นะถ้าเราอยากให้มันได้ เยอะๆเราก็หมุน นะหมุนอีกฝั่งหนึ่ง นะคนละฝั่ง หมุนคนละฝั่ง นะครับ หมุนคนละฝั่ง นะ แล้วก็เอาไปทอดเหมือนเดิม นะครับ ไปทอดเหมือนเดิม ถ้าหมุนไม่ดี มันก็ไม่เป็นเกลียวพอมันหลุด นะเพราะฉะนั้นเวลาหมุนนี่ เราต้อง พยายามให้มัน ได้ สิ่งที่เราต้องการ นะแต่เราก็กดมันไว้อย่าให้มันอ้าออกเยอะนะ นะครับเอาให้เหลือง เหลืองกรอบน่ากินนะครับ ทำอย่างนี้จนหมดนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีตอนเหลืองนะฮะ โอเคนะเราเริ่มนะมันเหลืองทีนี้เราต้องเปิดไฟแรงนิดนึงเพื่อจะให้ไล่น้ำมันนะครับผม อันนี้สำคัญนะ เปิดไฟ นะเราระวังมันไหม้นะครับ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนเนี่ยมันจะอมน้ำมันนะครับผมทีนี้เราต้องไล่น้ำมันนะครับ ไล่น้ำมันนะผมเปิดไฟแรง นะครับเปิดไฟแรง เอาระวังไหม้นะฮะ อันนี้ก็ขั้นตอนสำคัญนะครับผม นะ โอเค นะครับโอเคนะ นี่ฮะ เดี๋ยวรอมันเย็นมันจะกรอบเดี๋ยวเราค่อยมาเทสแบบสองชั้นนะครับ นะ หั่นให้เท่ากัน นะครับหั่นให้เท่ากัน นะเนี่ยหั่นให้เท่ากันอย่างนี้นะหั่นให้เท่ากันแล้วก็ซ้อนกัน ซ้อนกัน นะครับทีนี้ นะเหมือนเดิม ลอดกลาง แต่ครั้งเดียวแต่เราบีบตรงนี้ ให้มันติดกันนะบีบให้มันติดกัน นะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็บีบให้มันนะ เราแค่ชั้นเดียวนะหมุนครั้งเดียว นะเราก็ขยับแป้งมันออกนะครับ เรามาดูทอด สวยงามมาก เห็นไหมครับ มันขึ้นมาปุ๊บเราก็ดันมัน ให้มันรวมกัน เนาะ เห็นไหมครับ สวยนะฮะ สวยครับ ทีนี้เราก็ค่อยๆไปทอดมันกรอบนะครับ นะ ตอนกินก็หอมผงพะโล้แล้วก็งาด้วย นะ นะเดี๋ยวเราก็ทอดให้เหลือง นะถ้าใครอยากจะใส่น้ำผึ้งทอดเสร็จแล้วนะตอนกินอ่ะราดน้ำผึ้งก็ได้หรือใครจะกินกับนมข้นหวานก็ได้นะครับ เสร็จแล้วครับ นี่นะครับเป็นไงบ้างครับ ให้ดูความสวยงามนะครับนี่เป็นไงฮะ นะ ยิ่งทอดก็ยิ่งชำนาญ นะครับ ดูความกรอบนะครับ นะ กรอบจนขี้หูเต้นระบำนะครับไม่ได้พูดเล่นนะฮะ กรอบยอมรับว่ากรอบกินกับกาแฟอร่อย นะครับ อย่าลืม ลองทำดูนะครับ ถ้าทำแล้วอร่อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ นะครับ ให้เพื่อน นะครับขอบคุณครับจาก Chef Long นะครับสวัสดีครับ